คุณกำลังรับฟัง CMU Podcast โดยศูนย์สื่อสารองค์กรและนักศึกษาเก่าสัมพันธ์ ร่วมกับสถาบันภาษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ CMU Podcast ค่ะ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้รับรางวัล Sustainable Cultural Event Winner จาก สอง เทศกาล ได้แก่ Creative Lanna Festival ซึ่งจัดโดยสำนักส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมและล้านนาสร้างสรรค์หรือ ACCL ค่ะ และอีกหนึ่งเทศกาลนะคะ นั่นก็คืองาน BAM FEST ซึ่งจัดโดยคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ในงานประกาศรางวัล Asia Pacific Responsible Event Awards ที่จัดขึ้นในที่ประชุมผู้นำในงาน The Second Asia Pacific Summit of Event Leaders โดยมีอาจารย์ปิยชน อุญจนำ ซึ่งเป็นอาจารย์ประจำจากคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เป็นผู้แทนรับมอบรางวัลที่บาหลีประเทศอินโดนีเซีย เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาค่ะ โดยหนึ่งในเทศกาลที่ได้รับรางวัลดังกล่าวนะคะ นั่นก็คือ Creative Lanna Festival ก็เป็นการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ล้านนาสร้างสรรค์ โดยสำนักส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมและล้านนาสร้างสรรค์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ โดยเป็นเทศกาลที่จัดขึ้นนะคะ เพื่อที่จะสร้างการรับรู้และส่งเสริมการเข้าถึงย่านสร้างสรรค์ ณ พิพิธภัณฑ์เรือนโบราณล้านนาของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะนำไปสู่การบูรณาการความร่วมมือระหว่างหน่วยงานต่างๆ ทั้งในภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคการศึกษา รวมไปถึงภาคประชาชนอย่างเป็นรูปธรรมด้วยนะคะ นอกจากนี้ค่ะ ก็ยังมีเรื่องของการใช้ประโยชน์จากพื้นที่ และย่านที่มีประสิทธิภาพสูงร่วมกัน เพื่อดึงดูดเครือข่ายพันธมิตร สร้างสรรค์ทั้งในและต่างประเทศ ขับเคลื่อนเศรษฐกิจสร้างสรรค์บนต้นทุนวัฒนธรรมมูลค่าสูง นั่นก็คือความเป็นล้านนาในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่และภาคเหนือตอนบนของประเทศไทยค่ะ และอีกหนึ่งโครงการเทศกาลสถาปัตยกรรมไม้ไผ่และนวัตกรรมวัสดุสร้างสรรค์นานาชาติหรือ BAM FEST นะคะ ที่จัดขึ้นโดยคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ก็ยังเป็นอีกหนึ่งโครงการที่คว้ารางวัลดังกล่าวด้วยโดย BAM FEST นี้นะคะ ก็มีความร่วมมือกับสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชน หรือ ที ซี อี บี ค่ะ โดยได้จัดแสดงนิทรรศการ สิบ ผลงานสถาปัตยกรรมไม้ไผ่จากภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐภาคเอกชน รวมไปถึงภาคประชาสังคมด้วย นอกจากนี้นะคะก็ยังมีความร่วมมือระหว่างประเทศ อาทิ คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สำนักงานส่งเสริมและจัดประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชน สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์องค์การมหาชน รวมไปถึงพ่อครูแม่ครูจากโฮงเฮียนสืบสานภูมิปัญญาล้านนา มูลนิธิสืบสานล้านนา สถาบันการศึกษา บริษัทสถาปนิก นักออกแบบ ผู้จัดเทศกาล ภาครัฐ องค์กร รวมถึงหน่วยงานระดับเทศบาล จังหวัด และประเทศอีกมากค่ะ โดยขับเคลื่อนผ่านทีม แบมเฟส ที่มาจากอาจารย์และบุคลากรของคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นั่นเองค่ะ ถือได้ว่า สอง เทศกาลของมช.นะคะ มีการบริหารจัดการงานกิจกรรมทางวัฒนธรรมได้อย่างยั่งยืนค่ะ ทั้งในด้านของสิ่งแวดล้อมเศรษฐกิจและสังคม ซึ่งมุ่งเน้นให้การขับเคลื่อนงานเทศกาลเนี่ยสามารถที่จะสร้างคุณค่าได้ในระยะยาว ขับเคลื่อนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนขององค์การสหประชาชาติหรือ เอส ดี จี อย่างยั่งยืนด้วยค่ะ ติดตามรับฟังเรื่องราวที่น่าสนใจจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ที่นี่ CMU Podcast